ยินดีต้อนรับสู่หลอนเล่าเรื่อง สถานที่แห่งนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของความลึกลับเรื่องเล่าสยองขวัญ และตำนานที่ยังไม่มีใครกล้าพิสูจน์ จงเตรียมใจให้พร้อมเพราะทุกเรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟังอาจทำให้คุณขนลุก และไม่กล้าปิดไฟนอนในคืนนี้ ถ้าพร้อมแล้วมาติดตามความสยองไปพร้อมกันเลยครับ กลางป่าลึกติดชายแดนไทย พม่ามีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับเหล่าทหารที่เคยสู้รบ และสังเวยชีวิต ในพื้นที่นี้หลายคนเชื่อว่าพวกเขายังวงเวียนอยู่ไม่ยอมละจากสมรภูมิสุดท้ายของตนเอง วันหนึ่งกลุ่มนักเดินป่า5 คนนำโดยต้นชายหนุ่มใจกล้าผู้ไม่เชื่อในเรื่องผีพร้อมกับเพื่อนๆได้แก่มีหญิงสาวผู้ช่างสังเกต นักศึกษาประวัติศาสตร์ โอ๊ตหนุ่มขี้กลัวและบอยผู้ชื่นชอบการท้าทายสิ่งลี้ลับ พวกเขาเดินทางเข้าสู่ป่าลึกหวังตั้งแคมป์ค้างคืน เพื่อสัมผัสธรรมชาติ แต่หารู้ไม่ว่าพวกเขากำลังก้าวเข้าสู่แดนต้องห้ามที่เหล่าวิญญาณยังเฝ้าอยู่ หลังจากตั้งแคมป์เสร็จพวกเขาก่อไฟนั่งล้อมวงกินอาหารและเล่าเรื่องราวสนุกสนานจู่ๆบอยก็พูดขึ้น ป่านี้มีผีทหารจริงหรือวะ ถ้ามีจริงก็ออกมาให้เห็นเลยสิ โอ๊ตรีบห้าม มึงอย่าพูดแบบนั้น ที่นี่อาจมีสิ่งที่เราไม่เห็นอยู่ก็ได้ แต่บอยกลับหัวเราะ พร้อมทั้งตะโกนออกไปในป่าทึบ เฮ้ย ผีทหารถ้าพวกมึงยังอยู่ออกมาดิ ทันใดนั้นลมแรงก็พัดผ่านแสงไฟกองไฟสั่นไหวเงาต้นไม้ไหวโยกไปมาราวกับมีใครเดินอยู่ในความมืด นัดกระซิบเสียงสั่น รู้ไหม บริเวณนี้เคยเป็นสนามรบมาก่อน ทหารที่เสียชีวิตอาจยังไม่ไปไหน เสียงฝีเท้าเริ่มดังรอบๆแคมป์เสียงเหมือนรองเท้าบูทต่อกระทบพื้นดินตามมาด้วยเสียงกระซิบแผ่วเบา กลับไปที่นี่ไม่ใช่ที่ของพวกเจ้า เงาทหารไร้หน้า บอยเริ่มหน้าซีดขณะที่ทุกคนมองไปยังเงาร่างที่ค่อยๆปรากฏในแสงไฟจางๆ พวกเขาเห็นเงาของชายในชุดทหารเก่าๆ เปื้อนเลือดยืนตัวตรงนิ่งสนิทแต่ไม่มีหน้ามีเพียงความว่างเปล่าแทนดวงตาและปาก ต้นพยายามเรียกสติทุกคนให้หนีแต่ขาเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ บอยตัวสั่นพึมพำเสียงเบา กูขอโทษกูแค่พูดเล่น เงาทหารขยับเข้าใกล้ราวกับจะลากพวกเขาไปยังโลกของคนตาย ทันใดนั้นเมย์หยิบพระที่พกติดตัวขึ้นมาและสวดมนต์ด้วยเสียงสั่นเครือเสียงของเธอทำให้เงานั้นหยุดนิ่ง ก่อนจะค่อยๆถอยหายเข้าไปในเงามืดของป่า หนีเอาชีวิตรอด ไม่รอช้าทุกคนรีบเก็บของและพยายามหนีออกจากป่าแต่ทางกลับดูเหมือนว่ากวนเดินเท่าไหร่ก็เหมือนกลับมาที่เดิม จนกระทั่งนัดนึกขึ้นได้ว่าเคยอ่านมาว่าหากหลงในป่าผีให้หันเสื้อกลับด้านและใส่รองเท้าสลับข้างกัน พวกเขาทำตามและไม่นานก็พบเส้นทางออกจากป่าในตอนรุ่งเช้า เมื่อหันกลับไปมองแนวต้นไม้ยังคงไหวๆเหมือนมีใครมองตามพวกเขาอยู่ หลังจากเหตุการณ์วันนั้นบอยไม่กล้าลบหลู่สิ่งลี้ลับอีกเลยส่วนต้นและคนอื่นๆก็เชื่ออย่างสนิทใจว่าป่าชายแดนแห่งนี้ไม่ได้มีแค่มนุษย์อาศัยอยู่ และทุกครั้งที่ได้ยินเสียงฝีเท้ากระทบพื้นดินตอนกลางคืนพวกเขาจะรู้ว่า ผีทหารชายแดนยังคงเฝ้าระแวดระวังสมรภูมิของพวกเขา หลังจากหนีออกจากป่ามาได้กลุ่มของต้นคิดว่าทุกอย่างจบลงแล้ว แต่พวกเขาหารู้ไม่ว่าสิ่งที่ติดตามมานั้น ไม่ใช่แค่ความทรงจำหลอนๆ คืนแรกหลังกลับจากป่าบอยนอนกระสับกระส่ายฝันถึงทหารไร้หน้าที่ยืนจ้องเขาอยู่ในเงามืดเสียงกระซิบเย็นเยียบดังขึ้นในหัว เจ้าลบหลู่เราจงกลับมา บอยสะดุ้งตื่นเหงื่อโชกทั้งตัวหันไปมองรอบๆห้องเขาแน่ใจว่าอยู่ในบ้านของตัวเองแต่กลับรู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ตรงมุมห้อง เสียงฝีเท้าหนักๆเดินวนอยู่รอบเตียงราวกับทหารที่กำลังเดินลาดตระเวน บอยพยายามข่มตาหลับแต่แล้วเขาได้ยินเสียงปืนลั่นขึ้นมาในห้อง ปัง เขาผวาลุกขึ้นเปิดไฟดูรอบๆแต่ไม่มีใครอยู่เสียงทุกอย่างเงียบสนิทมีเพียงหัวใจของเขาที่เต้นแรงไม่เป็นจังหวะ เขาไม่ได้นอนต่อคืนนั้น ไม่ใช่แค่บอยเท่านั้นที่เผชิญเหตุการณ์ประหลาด ต้นมักตื่นขึ้นมากลางดึกและพบรอยรองเท้าบูต่อเปื้อนโคลนอยู่ที่หน้าห้องทั้งที่เขาอาศัยอยู่ชั้นสองของบ้าน เมย์ได้ยินเสียงวิทยุคลื่นแทรกดังขึ้นมาเองทั้งที่ไม่ได้เปิดวิทยุคล้ายเสียงสื่อสารทหารเก่าๆพร้อมเสียงคร่ำครวญเบาๆนัดฝันว่ามีทหารมาหาเขาและพยายามพูดบางอย่างแต่ปากของทหารนั้นเต็มไปด้วยเลือด โอ๊ตพบว่ากระจกในห้องน้ำของเขามีฝ้าไอเย็นขึ้นมาเองและทุกครั้งที่เช็ดออกจะมีรอยมือแตะอยู่ ดูเหมือนบางสิ่งบางอย่างยังไม่ยอมปล่อยพวกเขาไป นัดพยายามค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับป่าชายแดนที่พวกเขาไปมาและพบว่าบริเวณนั้นเคยเป็นจุดยุทธศาสตร์ของกองกำลังทหารในอดีต ทหารหลายสิบนายเสียชีวิตอย่างสยดสยองบ้างก็ถูกทิ้งไว้ โดยไม่ได้ทำพิธีกรรมทางศาสนาวิญญาณเหล่านั้นจึงยังคงติดอยู่ในป่า บางทีพวกเขาอาจจะอยากให้เราทำอะไรสักอย่างนัดพูดขึ้นด้วยสีหน้าหนักใจ พวกเขาตัดสินใจกลับไปยังป่านั้นอีกครั้งพร้อมของเซ่นไหว้และพระสงฆ์เพื่อทำพิธีอุทิศส่วนกุศล เมื่อพวกเขากลับมาถึงป่าชายแดนกลิ่นอับของดินเปียกและไอเย็นยะเยือกโอบล้อมพวกเขา พระสงฆ์เริ่มทำพิธีอธิษฐานขอให้ดวงวิญญาณเหล่าทหารไปสู่สุคติพวกเขาวางของเซ่นไหว้ทั้งอาหารน้ำและธูปเทียน ทันใดนั้นลมแรงก็พัดขึ้นมาอีกครั้งธูปที่จุดไว้สั่นไหวแต่กลับไม่ดับคล้ายมีใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้น เสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้น ขอบใจ หลังจากนั้นทุกอย่างเงียบสงบ ตั้งแต่วันนั้นพวกเขาไม่ถูกหลอกหลอนอีกเลย และไม่มีใครกล้ากลับไปป่าแห่งนั้นอีก แต่เรื่องราวของผีทหารชายแดนยังคงเป็นปริศนา ว่าพวกเขาจากไปจริงๆ หรือยังคงเฝ้ารออะไรบางอย่างอยู่ในป่ามืดนั้น หลังจากทำพิธีในป่าทุกคนคิดว่าทุกอย่างจบลงแล้ว แต่มีบางอย่างผิดปกติ กลับไปไม่ได้1 สัปดาห์ผ่านไปชีวิตของต้นบอยเมนัทและโอ๊ตดูเหมือนจะกลับมาเป็นปกติ ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีฝันร้าย และไม่มีร่องรอยลี้ลับอีก แต่แล้วในคืนหนึ่งต้นกำลังนั่งดูทีวีอยู่ที่บ้านคนเดียวไฟในบ้านกระพริบวูบวาบแล้วจู่ๆทีวีก็ดับไปเองก่อน ที่หน้าจอจะกลับมาติดใหม่ พร้อมกับภาพขาวดำ เป็นภาพจากสนามรบเก่า มีทหารหลายคนนั่งอยู่รอบกองไฟกลางป่าชุดของพวกเขาขาดรุ่งริ่ง และเต็มไปด้วยบาดแผล ในกลุ่มนั้นมีทหารนายหนึ่งมองตรงมาที่ต้น ต้นตัวแข็งทื่อหัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ ทหารคนนั้นอ้าปากพูดบางอย่างแต่ไม่มีเสียงออกมา และก่อนที่ต้นจะตั้งสติได้ภาพทุกอย่างก็ดับวูบลงทีวีกลับมาเป็นปกติ ต้นรีบปิดทีวีเหลียวมองไปรอบๆบ้านแต่ความเงียบที่ตามมานั้นทำให้เขารู้ว่าพวกมันยังไม่จากไป พวกมันยังรอเราอยู่ วันรุ่งขึ้นต้นรีบนัดทุกคนมาพบกันทุกคนต่างมีสีหน้าซีดเผือดเพราะไม่ใช่แค่ต้นที่เจอเรื่องแปลกๆ บอยได้ยินเสียงกระซิบจากในห้องน้ำเสียงนั้นแผ่วเบาราวกับมาจากอีกโลกหนึ่ง พวกเรายังอยู่ที่นี่ เมย์พบว่าปลายเตียงของเธอมีรอยเท้าคล้ายรองเท้าบูต่อเปื้อนโคลนโผล่มาเอง นัดฝันซ้ำๆว่าเขาอยู่ในร่างของทหารนายหนึ่งในสงคราม และตื่นขึ้นมาพร้อมกับกลิ่นดินชื้นๆเหมือนป่าที่พวกเขาเคยไป โอ๊ตเห็นเงาคนยืนอยู่ข้างเตียงทุกคืน แต่เมื่อเปิดไฟกลับไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น นี่มันหมายความว่ายังไง พระทำพิธีไปแล้ว ไม่ใช่เหรอบอยพูดเสียงสั่น นัดขมวดคิ้วก่อนพูดออกมาเบาๆ บางทีเราอาจจะทำผิดอะไรบางอย่าง นัดกลับไปค้นข้อมูลเพิ่มและพบว่ามีเรื่องเล่าเกี่ยวกับทหารกลุ่มหนึ่ง ที่เสียชีวิตในป่าชายแดนแต่ศพของพวกเขาไม่เคยถูกพบ บางทีพวกเขาไม่ได้ต้องการให้เราทำพิธีให้แต่ต้องการให้เราพาพวกเขากลับบ้าน คำพูดของนัททำให้ทุกคนขนลุกไปทั้งตัว เราต้องกลับไปอีกแล้วหรือวะโอ๊ตพูดเสียงเบาหวิว เมย์กลืนน้ำลาย ดูเหมือนเราจะไม่มีทางเลือก พวกเขาเดินทางกลับเข้าไปในป่าเป็นครั้งสุดท้ายคราวนี้ พวกเขาเตรียมอุปกรณ์มาเพียบรวมถึงเครื่องมือขุดค้น เพราะพวกเขาต้องหาอะไรบางอย่างที่ถูกฝังไว้ในที่แห่งนั้น เมื่อมาถึงจุดเดิมที่พวกเขาเคยตั้งแคมป์บรรยากาศรอบๆดูหนาวเย็นกว่าครั้งก่อน ทุกคนช่วยกันค้นหาพื้นที่และในที่สุดพวกเขาพบร่องรอยบางอย่างใต้ดิน หลังจากขุดลงไปได้ไม่กี่เมตร พวกเขาพบเศษซากของกระดูกมนุษย์ และเศษเครื่องแบบทหาร ทันใดนั้นลมพัดแรงขึ้นอีกครั้งเสียงปืนเสียงระเบิดเสียงกรีดร้องดังขึ้นรอบตัวพวกเขา บอยหน้าซีดมือไม้สั่น นี่มันอะไรวะ ภาพเงาทหารจำนวนมากปรากฏขึ้น รอบๆพวกเขาทุกคนสวมชุดเก่าคร่ำคร่าบ้างมีรอยกระสุนบ้าง ไม่มีหน้า และทุกสายตาจับจ้องมาที่พวกเขา นัดกลืนน้ำลายก่อนพูดเสียงสั่น เราจะพาพวกคุณกลับบ้าน ทหารนายหนึ่งก้าวมาข้างหน้าเขามีบาดแผลที่ศีรษะเลือดแห้งเกรอะกรังบนใบหน้าเขาจ้องนัดนิ่งก่อนจะพยักหน้าเบาๆ ทันใดนั้นเสียงโหยหวนรอบตัวค่อยๆเบาลงลม เริ่มสงบเงาทุกดวงค่อยๆจางหายไปเหลือเพียงความเงียบงัน พวกเขาแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มารับโครงกระดูกไปทำพิธีทางศาสนา และนำกลับไปฝังที่สุสานทหาร หลังจากวันนั้นไม่มีใครเจอเรื่องประหลาดอีกเลยไม่มีฝันร้าย ไม่มีเสียงกระซิบ ไม่มีรอยเท้าปริศนาทุกอย่างกลับสู่ความสงบ บอยถอนหายใจ สักทีพวกเขาได้กลับบ้านแล้ว ต้นมองไปที่ขอบป่าที่เคยหลอกหลอน พวกเขาบัดนี้มันดูสงบเงียบราวกับว่าป่ากำลังพักผ่อน และในขณะที่พวกเขากำลังเดินออกจากป่าไปนัดแอบหันกลับไปมองเป็นครั้งสุดท้าย ในเงามืดใต้ต้นไม้ใหญ่ เขาเห็นเงาทหารนายหนึ่งยืนทำความเคารพให้พวกเขาก่อนจะเลือนหายไปกับสายลม บางครั้งวิญญาณไม่ได้ต้องการแค่การปลดปล่อย แต่ต้องการกลับบ้าน หลังจากต้นบอยเมนัทและโอ๊ตคิดว่าพวกเขาปลดปล่อยดวงวิญญาณทหารชายแดนไปแล้วข่าวการค้นพบหลุมศพเก่ากระจายออกไปทำให้ป่าชายแดนแห่งนี้กลายเป็นจุดหมายใหม่ของนักท่องเที่ยวสายลึกลับ กลุ่มวัยรุ่น5คนได้เดินทางเข้ามาในป่าเพื่อท้าทายความเชื่อและสัมผัสบรรยากาศหลอนๆพวกเขาไม่รู้เลยว่าพวกเขากำลังเดินเข้าสู่ดินแดนที่บางสิ่งบางอย่างยังไม่จากไป กลุ่มวัยรุ่นประกอบด้วยเก่งหัวโจกจอมลองดี ฟ้าสาวขี้กลัว นนท์ผู้ชอบเรื่องลี้ลับ เบสหนุ่มนักถ่ายคอนเทนต์และหญิงแฟนของเก่ง เฮ้ยที่นี่โคตรวังเวงเลยว่า ฟ้าพูดพลางกอดแขนหญิงแน่น ก็งี้แหละตำนานมันแรง นนท์หัวเราะ ไหนๆก็มาแล้วเราถ่ายคลิปไปลงกันเถอะ เออดีว่า เบสยกกล้องขึ้นถ่าย คืนนี้มาลองนอนกลางป่าผีทหารกันดูถ้าผีมีจริงออกมาโชว์ตัวหน่อย เสียงของเขาดังก้องไปทั่วป่า ลมเย็นๆพัดผ่านทำให้ต้นไม้เสียดสีกันจนเกิดเสียงคล้ายเสียงกระซิบเบาๆ แต่ไม่มีใครสนใจพวกเขาเดินลึกเข้าไปตั้งแคมป์ในจุดที่พวกเขาคิดว่าเหมาะสมที่สุด แต่หารู้ไม่ว่าจุดที่พวกเขาเลือกคือหลุมศพเก่าของเหล่าทหารที่ตายในป่าแห่งนี้ หลังจากกางเต็นท์เสร็จพวกเขานั่งล้อมรอบกองไฟพูดคุยกันสนุกสนานท่ามกลางความมืดมิดของป่าลึก เวลาล่วงเลยไปจนถึงเที่ยงคืนฟ้าเริ่มรู้สึกแปลกๆ เงียบผิดปกติไปไหม เธอหันไปมองรอบๆป่าความมืดทึบคล้ายกำแพงที่กลืนกินทุกอย่างไม่มีเสียง จิ้งหรีดไม่มีเสียงสัตว์กลางคืนมีเพียงเสียงฝีเท้าแผ่วเบาเดินวนอยู่รอบๆแคมป์ของพวกเขา เธอสะกิดหญิงเบาๆได้ยินเสียงนั่นไหม หญิงฟังอย่างตั้งใจแล้วก็ต้องขนลุกเสียงรองเท้าบูทต่อหนักๆเดินวนไปมา ฟ้าหันไปหานนท์ที่นั่งอยู่ใกล้ๆกันนนท์ได้ยินไหม แต่นนท์กลับนั่งนิ่งสายตาเหม่อลอยเหมือนกำลังฟังอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครได้ยิน นนท์ ทันใดนั้นนนท์ก็พึมพำเสียงแผ่วเบา พวกเขายังอยู่ที่นี่ ฟ้ากับหญิงเริ่มหวาดกลัวขณะที่เก่งกลับหัวเราะออกมาพวกมึงหลอนไปเองป่าวัด เอางี้มึงกลัวใช่ไหมเดี๋ยวกูเดินไปฉี่คนเดียวเป็นเพื่อนให้ ว่าแล้วเก่งก็เดินออกไปจากแคมป์ลึกเข้าไปในป่าโดยไม่ฟังเสียงห้ามของเพื่อนๆแต่เพียงไม่กี่นาทีต่อมา เสียงฝีเท้าของเก่งเงียบไป เก่งเบสลองตะโกนเรียกแต่ไม่มีเสียงตอบกลับมา ผ่านไป10 นาทีทุกคนเริ่มกังวลฟ้ากับนนท์ตัดสินใจเดินตามไปดู แต่เมื่อพวกเขาเดินไปได้ไม่ไกล พวกเขากลับพบเก่งยืนอยู่ตรงหน้า แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกก็คือเก่งไม่ได้ไปไหนเลยเขายังคงยืนอยู่ใกล้ๆแคมป์ เฮ้ย มึงหายไปไหนมา ฟ้าถามเสียงสั่น เก่งทำหน้าสับสนอะไรวะกูก็แค่เดินไปฉี่แต่พอหันกลับมาก็มาอยู่ตรงนี้ ทุกคนมองหน้ากันด้วยความตกใจ พวกเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าพวกเขากำลังเผชิญกับอะไร พวกเขากำลังติดอยู่ในป่าที่ไม่มีทางออก นนท์เริ่มใจเสียต้องมีอะไรแปลกๆแน่เราควรรีบออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลย พวกเขารีบเก็บข้าวของแล้วเริ่มออกเดินทางแต่ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนพวกเขาก็กลับมาที่จุดเดิม บ้าไปแล้วผู้หญิงร้องไห้ออกมาเรากลับมาที่เดิมอีกแล้ว ขณะที่พวกเขากำลังสิ้นหวังเบสที่กำลังถ่ายคลิปตลอดเวลาเหลือบไปเห็นบางอย่างในกล้อง เงาของทหารนับสิบยืนอยู่ในความมืดจ้องมองพวกเขาอยู่ มึง มึง ดูนี่เบสตะโกน แต่เมื่อทุกคนหันไปมองด้วยตาเปล่าไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น แต่เสียงฝีเท้าเสียงกระซิบและไอเย็นเยือกกลับอยู่ใกล้ขึ้นเรื่อยๆเราต้องขอขมา นนท์พูดขึ้นทันที เราเผลอไปนอนทับที่ของพวกเขาเราต้องขอขมาเดี๋ยวนี้ พวกเขารีบจุดธูปไหว้พร้อมพูดขอขมาเสียงสั่นเครือพวกเราไม่รู้ว่าที่นี่เป็นที่ของท่าน ขอให้ท่านเมตตาปล่อยเราไป เสียงรอบตัวค่อยๆเงียบลงลมที่พัดแรงหยุดนิ่ง หลังจากนั้นพวกเขาลองเดินออกจากป่าอีกครั้ง และคราวนี้พวกเขาพบทางออก หลังจากออกจากป่าทุกคนหันกลับไปมองเป็นครั้งสุดท้าย และที่ขอบป่า พวกเขาเห็นทหารนายหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นไม้ ยกมือขึ้นทำความเคารพ ก่อนที่ร่างนั้นจะจางหายไปในสายหมอก พวกเขารีบขึ้นรถกลับโดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย ตั้งแต่วันนั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปในป่านั้นอีก แต่เมื่อเวลาผ่านไป เรื่องเล่าของป่าทหารก็ยังคงมีคนพูดถึงอยู่เสมอ และทุกครั้งที่มีใครเข้าไป ไม่ใช่ทุกคนที่ได้กลับออกมา คืนที่สองหลังจากที่พวกเขากลับจากป่าพวกเขาไม่สามารถหลีกหนีจากความรู้สึกแปลกๆที่ตามมาจากการเดินทาง เก่งนั่งอยู่ในห้องของตัวเองขมวดคิ้วและมองไปรอบๆห้องที่มืดมิดราวกับรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างแอบมองเขาอยู่ เสียงฝีเท้าผ่านไปที่ประตูห้องปัง ปัง ปัง เก่งรีบเปิดประตูออกไปทันทีแต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่นทุกอย่างเงียบสงบ ผีทหารเก่งพึมพำออกมาในใจมันกลับมาหลอกเขาอีกแล้ว เช้าวันถัดมาเก่งตัดสินใจออกไปข้างนอกเพื่อหาคำตอบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในป่ามันหมายความว่าอะไร เก่งเดินทางกลับไปที่ป่าเดียวกันอีกครั้งเขาบอกเพื่อนๆว่า จะไปสำรวจสถานที่ที่พวกเขาเคยตั้งแคมป์กันเพื่อหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้น นนท์เป็นคนเดียวที่ยอมตามเก่งไปด้วย มึงจะไปอีกทำไม นนท์ถามขณะนั่งอยู่ในรถ กูต้องหาคำตอบว่าทำไมเราถึงหลอกหลอนอยู่แบบนี้ถ้าเราทำผิดพลาดอะไรไป เราจะได้แก้ไข เก่งตอบเสียงหนักแน่น พวกเขาเดินทางมาถึงป่าในช่วงบ่ายก่อนที่ความมืดจะเริ่มลง ทันทีที่พวกเขามาถึงจุดตั้งแคมป์เดิมความรู้สึกอึดอัดก็เกิดขึ้นในอากาศราวกับมีแรงกดดันจากบางสิ่งที่มองไม่เห็น นนท์หันไปมองเก่งด้วยสีหน้าเครียด มึงแน่ใจนะว่าจะเดินเข้าไปในที่นี่อีก กูต้องการรู้ เก่งพูดเสียงหนัก พวกเขาเดินไปที่จุดเดิมที่เคยเป็นหลุมศพทหารเก่าความเย็นของป่าหาได้มีการเปลี่ยนแปลงมันยังคงอึดอัดเหมือนครั้งแรกที่พวกเขาเข้าไป ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นมาอีกครั้ง ปัง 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 เสียงใกล้เข้ามาและพวกเขารู้ดีว่าเสียงนี้ไม่ได้มาจากฝีเท้าของพวกเขาเอง มันคืออะไร นนท์ถามเสียงสั่น เก่งมองไปข้างหน้ารอยเท้าบูตอหนักๆที่มีรอยเปื้อนโคลนเริ่มปรากฏบนพื้นดินเปียก พวกเขาตัดสินใจเดินไปตามรอยเท้าด้วยความกลัวใจและความสงสัยขณะที่เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้น มาช่วยเรา พวกเขาตามรอยเท้าลึกเข้าไปจนถึงจุดที่ดูเหมือนเป็นหลุมฝังศพแต่ตรงนั้นกลับไม่มีสิ่งใดยืนยันว่าเป็นที่ฝังศพ เก่งขุดดินที่ตรงนั้นแต่เมื่อเขาเจอก้อนหินก้อนใหญ่ มันเหมือนจะยิ่งทำให้การหลอกหลอนเพิ่มขึ้น เสียงฝีเท้าที่ค่อยๆเคลื่อนไปข้างหลังของพวกเขาไม่หยุดเสียงกระซิบเหมือนจะพูดว่า มาช่วย เสียงนั้นแปรเปลี่ยนเป็นเสียงร้องอย่างหดหู่และขมขื่น ทันใดนั้นพวกเขาพบว่าตัวเองหลงทาง ทุกอย่างดูเหมือนจะเปลี่ยนไปป่าที่เคยเดินไปยังจุดเดิมกลับไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว พวกเขากลับเดินไปวนอยู่ในจุดที่คุ้นเคยราวกับว่าป่ากำลังดึงพวกเขากลับไปสู่จุดเริ่มต้น ทำไมมันเหมือนเดิมอีกแล้ว นนท์ถามเสียงกระตุก เก่งหันไปมองด้านหลังเห็นเพียงความมืดสนิททุกอย่างเหมือนจะถูกล้อมรอบด้วยความมืดรอบตัวไม่มีทางออก มึงเรากำลังวนอยู่ในป่า ทุกครั้งที่พวกเขาพยายามหาทางออกเสียงฝีเท้าจะดังขึ้นใกล้ขึ้นเรื่อยๆ มันคือตัวเราเองที่ติดอยู่ในกับดักนี้ เก่งพูดเสียงแหบแห้งขณะพยายามหายใจเข้าลึกๆ เราทำผิด นนท์เริ่มตกใจและร้องออกมา เราไม่ควรเข้ามาที่นี่อีกเลย เขาเหลือบไปเห็นเงามืดเคลื่อนไหวอยู่ท่ามกลางต้นไม้เหล่าทหารที่เคยตายยืนเรียงรายอยู่ท่ามกลางความมืดปากของพวกเขาพูดซ้ำๆว่า มาช่วยเรา ทันใดนั้นร่างของทหารท่านหนึ่ง ก็เดินเข้ามาใกล้เก่งเงา ที่ไม่มีใบหน้าแต่มีสายตาจ้องมองมาที่เขาอย่างรุนแรง เก่งรู้สึกเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ร่างกายไม่สามารถขยับไปไหนได้ นนท์เริ่มร้องไห้ เราจะออกจากที่นี่ไม่ได้แล้วเหรอ เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากทุกทิศทางยิ่งทำให้พวกเขารู้สึกว่าป่ากำลังเริ่มปิดล้อมพวกเขา ในขณะที่เก่งและนนท์พยายามหาทางออกจากป่ามรณะพวกเขาเริ่มสังเกต เห็นบรรยากาศที่เริ่มแปรเปลี่ยนไปความเงียบที่เคยทำให้รู้สึกสงบกลับกลายเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวในตอนนี้ ป่าที่เคยเป็นสถานที่สำหรับผจญภัย กลับกลายเป็นเหมือนกับเขาวงกตที่ไม่มีทางออกทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างค่อยเป็นค่อยไปเสียงของลม เริ่มส่งเสียงกระซิบที่ไม่เป็นมิตรมันไม่ใช่เสียงธรรมดาแต่เหมือนกับเสียงของใครบางคนกำลังพูดอย่างแผ่วเบาเสียงที่ดังก้องในใจของพวกเขา มาช่วยเรา มาช่วยเรา เสียงนั้นค่อยๆเสริมความกระชากเข้ามาในหัวจนเก่ง และนนท์แทบหายใจไม่ออกพวกเขาหยุด และหันมองไปยังต้นไม้ที่เริ่มพร่าเลือน ด้วยความมืดคล้ายว่ามันกำลังเคลื่อนไหวไปมาด้วยตัวของมันเอง แต่ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นเลย นนท์เริ่มรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในฝันที่กลายเป็นฝันร้ายเขาหันไปถามเก่ง ทำไมมันเงียบขนาดนี้ แต่เก่งไม่ตอบเขากำลังมองไปข้างหน้าอย่างตื่นตระหนก เก่ง มึงได้ยินไหม นนท์ถามอีกครั้งด้วยเสียงที่แตกตื่น จู่ๆลมเย็นเยือกที่พัดมาจากทิศทางหนึ่งพัดผ่านร่างของพวกเขาเหมือนกับการต้อนรับจากสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ราวกับว่าพวกเขากำลังถูกดูดเข้าไปในที่แห่งหนึ่ง ทุกย่างก้าวของพวกเขารู้สึกหนักขึ้นทุกทีเสียงฝีเท้าของพวกเขากลับทำให้ป่าดูเหมือน จะเป็นหุบเขาที่ค่อยๆกวาดเอาความหวังไปทีละน้อย เสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้ดันขึ้นอย่างแผ่วเบาแต่มันกลับกลายเป็นเสียงที่เหมือนกับคำพูดที่คุ้นเคยไม่ใช่เสียงของธรรมชาติที่พวกเขาคุ้นเคยแต่เป็นเสียงของทหารที่คอยเรียกหาคนที่เขาเคยรัก มาช่วยเราเสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันไม่ใช่เสียงกระซิบแต่เป็นเสียงที่เหมือนจะเรียกพวกเขาออกมาจากความมืด ทุกครั้งที่พวกเขาหันไปมองด้านหลังจะเห็นเงาผู้ชายที่สวมชุดทหารยืนอยู่ห่างออกไปร่างนั้น ไม่เคลื่อนไหวแต่ดูเหมือนจะจ้องมองพวกเขาอยู่ในความเงียบสงัด มึงเห็นมันไหม นนท์ถามเสียงสั่น เก่งพยักหน้าร่างของทหารคนนั้น ยืนอยู่ในที่มืดราวกับว่าเขากำลังจะเดินมาหา แต่มันไม่เคยขยับตัวเลย เมื่อเก่งเริ่มก้าวเท้ากลับไปร่างนั้น ก็เหมือนจะยืนอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาไม่ว่าเขาจะก้าวไปข้างหน้าแค่ไหน เราจะหลงทางในป่านี้ได้ยังไง เก่งพึมพำ เหมือนกับเรากำลังวงเวียนอยู่ในที่เดิมไม่มีที่ไหนที่เราเคยไปมาก่อน พวกเขาพยายามตามหาทางออกอยู่หลายครั้งแต่ทุกครั้งที่พวกเขาก้าวออกไปพวกเขาก็กลับมาที่เดิมราวกับว่าป่ากำลังดึงพวกเขากลับมาไม่ว่าจะพยายามเดินไปทางไหนทั้งสองก็เหมือนกับตกอยู่ในกับดักที่ไม่สามารถหลุดพ้นได้ ขณะนั้นเองเสียงฝีเท้าดังขึ้นในป่าลึกเสียงบูตอหนักๆตรงมาที่พวกเขา แต่เมื่อหันไปมองไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น เสียงนั้นหายไปจากทิศทางที่พวกเขาเคยได้ยินแต่ทันใดนั้น พวกเขาก็ได้ยินเสียงมาจากด้านหลังใกล้เข้ามา 919293 พวกเขาหันไปอย่างตื่นตระหนกพบว่าทหารหลายคนยืนอยู่ข้างหลังพวกเขาในความมืด ร่างทหารทุกนายเงียบสงัดราวกับไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้ว แต่ยังคงมีตัวตนในโลกนี้ มาช่วยเราเสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งจากหนึ่งในทหารคนหนึ่งที่ยิ้มออกมาอย่างขมขื่น พวกเขาเรียกเราหรือเปล่านนท์ถามด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความสับสน ทันใดนั้นเสียงกระซิบดังขึ้นตรงข้างหูของพวกเขา ไม่ออกไปได้หรอกคุณคือตัวต่อไป เสียงนั้นไม่ใช่จากทหารแต่มันมาจากรอบๆตัวของพวกเขา พวกเขาเห็นร่างทหารลอยไปในอากาศใบหน้าที่บิดเบี้ยวจากความเจ็บปวดยังคงประทับอยู่ในสายตาของพวกเขาและเสียงกรีดร้องดังขึ้นไปในอากาศไม่สามารถรู้ว่าเป็นเสียงของใครแต่มันดังจนพวกเขารู้สึกเหมือนโลกนี้กำลังจะพังทลายลงทันที ในที่สุดความหวังสุดท้ายของพวกเขาก็พังทลายลงเมื่อป่ากลับกลายเป็นเหมือนกับอาณาจักรของความตาย พวกเขาค่อยๆมองเห็นต้นไม้ที่สูงใหญ่ เริ่มบิดเบี้ยวใบไม้ร่วงหล่นลงมาเป็นฝุ่นละอองทำให้รู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังจะสูญสลายไปในช่วงเวลานี้ มึงรู้สึกไหมว่าเรากำลังติดอยู่ที่นี่ตลอดไป เก่งพึมพำเสียงขาดหาย นาทีที่เขาพูดออกมา เสียงลมหายใจที่ไม่เป็นของมนุษย์ ก็ดังขึ้นข้างหลังพวกเขา ในขณะที่ร่างของทหารกลุ่มนั้นยิ้มออกมาอย่างแปลกประหลาดทุกอย่างดูเหมือน จะหายไปในความมืดราวกับว่าพวกเขากำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของป่านี้ไปตลอดกาล เวลาเดินไปอย่างช้าๆขณะที่เก่งและนนท์พยายามหาทางออกจากป่าที่เหมือนจะไม่มีวันจบสิ้น ทุกย่างก้าวของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความท้อแท้พวกเขารู้สึกว่าไม่มีทางหลุดจากป่านี้ได้อีกแล้วราวกับว่าการหลอกหลอนและความมืดกลืนกินพวกเขาไปทีละน้อย แต่ทันใดนั้น เสียงหายใจหนักหน่วงของพวกเขาผสมกับเสียงแห้งจากลำคอในขณะที่ทหารหลายร่างเริ่มลอยออกมาจากต้นไม้พวกเขายังคงยิ้มอย่างเย็นชาและเสียงกระซิบในใจยังคงติดอยู่ในหู พวกเราจะไม่ได้ออกไปจากที่นี่ เสียงนั้นบอกพวกเขาขณะที่เงาร่างทหารที่เสียชีวิตจากการปะทะข้ามไปยังอีกมิติหนึ่งเหมือนจะรอเวลาที่จะดึงพวกเขาเข้าไปในอดีต แต่ทันใดนั้นเองเก่งรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างที่มาจากพื้นดินสายตาของเขาจับจ้องไปที่ดิน ที่พวกเขากำลังยืนอยู่ มันเริ่มแยกออกจากกันเหมือนจะเปิดเป็นช่องทาง นนท์ไป เราต้องไปจากที่นี่ เก่งดึงนนท์ไปอย่างสุดแรงแม้ว่าหัวใจของเขาจะเต้นรัวและเต็มไปด้วยความกลัวแต่เขารู้ว่า ถ้าพวกเขายังอยู่ที่นี่พวกเขาจะไม่มีวันออกไปได้ พวกเขาวิ่งสุดชีวิตข้ามทางเดินแคบที่ดูเหมือนจะขยายตัวเอง ให้กลายเป็นเงามืดที่ตามมาหมดทุกทิศทางเมื่อพวกเขาหันไปข้างหลังก็ยังเห็นทหารยิ้มอย่างเย็นชายืนจ้องมองพวกเขาอย่างไม่ปราณี แต่โชคดีที่ พวกเขาได้เจอแสงแรกของอรุณ พวกเขาวิ่งออกมาจากเส้นทางแคบๆที่ดูเหมือน จะไม่มีทางออกไปไหน จนกระทั่งแสงแดด ยามเช้ากระทบเข้ามาในสายตาของพวกเขาเป็นแสงแรกที่ทำให้พวกเขารู้สึกว่า พวกเขากำลังออกจากกับดักนี้ เสียงทหารในป่าหายไปในทันทีเมื่อพวกเขาพบว่าพวกเขากำลังก้าวออกจากป่าที่ดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้น เก่งและนนท์ล้มตัวลงนอนบนพื้นดินที่แห้งรู้สึกเหมือนร่างกายของพวกเขาหนักหน่วง เพราะขาดน้ำและพลังงาน แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่าพวกเขาถูกปลดปล่อยจากการหลอกหลอน พวกเขาหลับไปทันทีหลังจากที่มีแสงแดดส่องเข้ามา เมื่อพวกเขาฟื้นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ในที่ราบ ซึ่งเป็นพื้นที่แถบหมู่บ้านเล็กๆใกล้กับป่าแห่งนั้น ชาวบ้านคนหนึ่ง ซึ่งเป็นชายแก่ท่าทางสงบเสงี่ยมยืนอยู่ข้างๆ และกำลังถือขวดน้ำให้พวกเขา พวกคุณหลงทางในป่ามาเหรอ ชายแก่ถามเสียงเบา เก่งและนนท์มองหน้ากันก่อนที่จะตอบว่า ใช่เราหลงทางในป่านั้นมาเกือบ2 วันแล้วครับ จะไปไหนก็ต้องระวังนะป่านั้น มันไม่ใช่ที่ที่คนทั่วไป จะเข้าไปได้ง่ายๆ ชายแก่ตอบเสียงแหบแห้ง หลังจากนั้นเก่งและนนท์ได้รับการดูแลจนกระทั่งพวกเขาฟื้นตัวเต็มที่ และได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ให้ชาวบ้านฟังชาวบ้านยืนยันว่าที่ป่าแห่งนั้นมีเรื่องเล่ามานานแล้วเกี่ยวกับผีทหารที่ตายในสงครามพวกเขาบอกว่าป่าแห่งนั้น เคยเป็นเขตแดนที่ทหารเฝ้าระวังแต่มีการสูญเสียชีวิตของทหารจำนวนมากในช่วงหนึ่ง และบางคนยังไม่สามารถข้ามไปจากโลกนี้ได้ มันไม่ใช่ป่าธรรมดามันคือป่าที่คนตาย ยังไม่สงบ คนที่ไปลบหลู่มันจะโดนหลอกหลอน จนไม่สามารถหลุดพ้นได้ ชายแก่พูดอย่างช้าๆแล้ว เดินห่างออกไป เมื่อกลับถึงบ้านเก่งและนนท์รู้สึกถึงความเครียดที่ยังคงเกาะติด อยู่ในจิตใจของพวกเขาและตกลงกันว่าพวกเขาจะไปทำบุญอุทิศ ให้วิญญาณของทหารที่เสียชีวิต ในป่าครั้งนั้น พวกเขาเชื่อว่าทั้งสองจะไม่ได้หลุดจากความหลอกหลอนนี้ไปตลอดชีวิตถ้าหากไม่ทำบุญให้กับวิญญาณที่ยังคงค้างคาอยู่ในป่านั้น ทั้งสองเริ่มชวนเพื่อนๆมาร่วมงานทำบุญที่วัดใกล้ๆหมู่บ้าน และพวกเขาทำพิธีอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณของทหารที่ตกทุกข์ได้ยากในป่าและอธิษฐานให้พวกเขาสงบสุขในภพหน้า ตั้งแต่นั้นมาเก่งและนนท์ไม่เคยกล้ากลับไปที่ป่าชายแดนแห่งนั้นอีก พวกเขาเล่าประสบการณ์ ที่น่าสยดสยองให้เพื่อนๆฟัง และได้เตือนทุกคนเกี่ยวกับความเฮี้ยนของป่าที่เคยทำให้พวกเขาเกือบเสียชีวิต เรื่องราวของผีทหารในป่าชายแดนกลายเป็นเรื่องเล่าที่จะไม่มีวันลืมในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้น และแม้แต่คนในพื้นที่ก็ไม่กล้าเข้าไปในป่านั้นอีกเลย ป่าที่เคยมีความสงบกลับกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความมืดมิด และความหลอกหลอน จากวิญญาณที่ยังคงไม่สงบ ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกแล้ว และนี่คือเรื่องราวสยองขวัญจากหลอนเล่าเรื่องหวังว่าทุกคนจะหลับฝันดีถ้ากล้าปิดไฟนะครับ ถ้าชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกความสยองขวัญที่เราจะนำมาเล่าให้คุณฟัง แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปขอให้คืนนี้ปลอดภัยจากความมืดมิดนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ